คือได้ประทาน พระบุตรองค์เดียวของพระองค์ เพื่อทุกคน ที่วางใจในพระบุตรนั้นจะไม่พินาศมี ชีวิตนิรันดร์ ทรงรักโลกหลังนี้ คือได้ประทาน พระบุตรองค์เดียวของพระองค์ เพื่อทุกคน ที่วางใจในพระบุตรนั้นจะไม่พินาศมี ชีวิตนิรันดร์ ว่าพระเจ้าทรงรีพระบุตร เข้ามาในโลกไม่ใช่เพื่อพิพากษาโลก แต่เพื่อกู้ ให้ โลก
โดยพระบุตร นั้น เจ้า
ทรงรักโลกหลังนี้อาเมน ได้ประทาน พระบุตรองค์เดียวของพระองค์ เพื่อทุกคน ที่วางใจในพระบุตรนั้นจะไม่พินาศ มี ชีวิตนิรันดร์ เจ้าทรงรักโลกดังนี้ คือไรประทาน พระบุตรองค์เดียวของพระองค์ เพื่อทุกคน ที่วางใจ ในพระบุตรนั้นจะไม่พินาศ มี ชีวิตนิรันดร์ ทุกคน ที่วางใจในพระบุตรนั้นจะไม่พินาศแต่มี ชีวิตนิรันดร์ เอเมนฮาเลลูยา มี ชีวิ ตนิรันดร์
เชิญคุณผู้ไก่อธิษฐานหัวข้อนี้นะคะ ที่เราจะเห็นผู้คนมากมายในอุบลราชธานีของเรา และในประเทศไทยของเรา และในหมู่บ้านในตำบลอำเภอที่เราอยู่ ผู้คนจะได้ยินข่าวประเสริฐของพระองค์และคนมากมายจะกลับใจมาหาพระองค์
ขาได้เดินเนี่ยเห็นไหม
พระบิดาเจ้าขอบคุณพระองค์สำหรับ ข่าวประเสริฐที่พระองค์ทรงประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์มาเพื่อที่จะตายไถ่บาปของมนุษย์ทุกคนบนโลกนี้ทุกคนบนโลกนี้ล้วนแต่เคยทำบาปและต้องการพระคุณ ความรักพระเมตตาของพระองค์พระโลหิตของพระองค์ที่จะมาล้างความผิดบาปทุกอย่างในชีวิตของเราและในชีวิตของผู้อื่นด้วยที่เขายังไม่รู้จักกับพระองค์แต่เขาก็ต้องการพระโลหิตขององค์พระเยซูคริสต์ที่จะมาชำระล้างบาปของเขาได้เช่นเดียวกันขอพระเจ้าทรงเปิดตาใจฝ่ายจิตวิญญาณของคนไทยทุกๆคนที่เขาจะเห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าและเห็นพระคุณความรักของพระองค์ที่พระองค์ทรงทำให้เขาและทำให้ขอพระองค์ทรงเปิดน่านฟ้า ย่านฟ้าอากาศต่างๆที่ ขอพระองค์ทรงส่งเหล่ากองทัพทูตสวรรค์ของพระองค์เข้าไปเปิดน่านฟ้าอากาศที่จะทำให้พระพรพระคุณความรักของพระองค์จะเทลงมาเหนือ DetUdom เหนืออุบลราชธานีและเหนือประเทศไทยที่คนไทยจะได้รับการเปิดตาใจฝ่ายจิตวิญญาณแล้วเขาจะเห็นความจริงเห็นพระเจ้าผู้เที่ยงแท้องค์เดียวที่ทรงพระชนอยู่ไม่ไป พึ่งพาสิ่งที่ไม่สามารถช่วยลบล้างบาปเขาได้แต่จะกลับมาหาพระองค์มาเป็นลูกของพระองค์มารู้จักกับพระองค์อย่างแท้จริงขอบคุณพระเจ้าสำหรับช่วงเวลานี้ที่เราได้นมัสการสรรเสริญพระเจ้าด้วยจิตวิญญาณและความจริงจากหัวใจของเราขอบคุณพระองค์สำหรับพระบุตรองค์เดียวของพระองค์ที่มาตายชำระล้างบาปของเราเพื่อที่เราจะได้รับชีวิตนิรันดร์จากพระองค์และกลับไปอยู่กับพระองค์บนแผ่นดินสวรรค์ขอบคุณพระเจ้าในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าอาเม
อาเม
นอาเมน
น ฮาเลลูยา
พี่น้องเราเชื่อเช่นนั้น